ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
TrustShop ทางร้านก็จะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆราวๆสิบ map เช่น Blox Fruits และ ShindoLife บริการกดเพชร map All Star กดผลปีศาจใน map Blox Fruits และก็ยังมีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map ShindoLife กันอีกด้วย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนก็คือนะครับวันนี้นะมันก็อัปเดตมาตอนเที่ยงคืนนะทุกคนผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเที่ยงคืนหรือเปล่าอาจจะเป็นห้าทุ่มเที่ยงคืนเออประมาณนี้แหละ ก็คือว่ามันมี element เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือ Chaos นะทุกคนแต่ทำแบบแบบมันเป็น ซี เอช อะแต่ทำไมมันอ่าน K ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ก็เรียกตามทุกคนแล้วกันนะครับ Chaos นะทุกคนเออก็ element นี้นะครับมันมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งร้อยนะทุกคนโอ้โห ก็เยอะเอาเรื่องนะอ่ามาดูกันที่อ่าก่อนที่เราจะไปดู skill นะครับ เรามาดูชื่อแล้วก็อ่าการใช้จักระแล้วก็การ cooldown skill กันดีกว่านะครับ skill แรกนะครับ จะมีชื่อว่า Beam of Light นะใช้จักระอยู่ที่ หมื่นหกพัน cooldown ยี่สิบสอง วินะฮะ แล้วก็ skill ที่สองนะฮะใช้เอ้ยไม่ใช่เอาที่ชื่อก่อน Grenade of Light นะครับ ใช้จักระอยู่ที่ แปดพัน แล้วก็ cooldown สิบหก วินะฮะ skill ที่สามครับ Shock of Light นะ ใช้จักระอยู่ที่ หมื่นหกพันห้าร้อย cooldown สิบหก วินะฮะ แล้วก็ skill ที่สี่ skill ที่สี่มีชื่อว่า Bomb of Light ใช้จักระอยู่ที่ สามพัน แล้วก็ cooldown แปด วินะฮะ เฮ้ย cooldown โคตรน้อย เฮ้ย น่าจะดีนะทุกคน อ่า แล้วก็ skill ที่ห้านะครับ Blade of Light ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ cooldown ยี่สิบสอง วินะฮะ มากันที่ skill สุดท้ายแล้วนะครับ Gravity of Light นะครับ ใช้จักระอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ cooldown ยี่สิบหก วินะฮะทุกคน อ่า แล้วก็เลเวลครับ จะตันอยู่ที่ ห้าร้อย นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะฮะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ กลับไปดูคลิปได้นะทุกคน ผมลงไว้ อ่า เมื่อตอนเย็นๆนะฮะ เออ ก็ฝากซื้อกันด้วยนะฮะทุกคน เสื้อมันสวยนะ ผมตั้งใจทำมากเลย โอเค เลิกขายของ มาดู skill กันดีกว่านะฮะทุกคน skill นะครับ อ่ามาที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะ skill แรกนะครับ กด R ไป ปุ้ม อ่า skill แรกนะครับ จะเป็นการเรียกลูกบอลออกมานะทุกคน ลักษณะของลูกบอลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ อ่า เป็นลูกบอลกลมๆสีส้มนะ แล้วก็ปล่อย beam ลงมาใส่ศัตรูนะฮะทุกคน แต่ว่ามันจะตีแค่คนเดียวนะ มันไม่ใช่ skill เอ โอ อี อ่ะเออ แต่ว่าถามว่าดีไหมมันก็ได้นะ อ่า มากันที่ skill ที่สองบ้างนะฮะ skill ที่สองนะครับ กดไปเลย เป็นไงเอ่ย ปึ๊บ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 โอ้โหทุกคนดู damage ครับ ดู damage นี่ขนาดยังไม่เปิดโหมดนะเนี่ย <laughs> เป็น skill เอ โอ อี นะฮะ มันจะทำการปล่อยลูกบอลไปเยอะๆเลยนะ แล้วก็ระเบิดตุ้ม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 นะฮะ อ่า ประมาณนั้น อ่ากันมาที่ skill แรกกันใหม่นะครับ skill แรกครับ ดูครับ ปึ๊บ ปล่อยลูกบอลไป ฟิวอ่า แล้วก็ตีคนเดียวนะ เออ ง่อยๆแค่นี้เลยนะทุกคน ใจเกเรว่ะ <laughs> พี่ต้นใจเกเร เอฟ ซี เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ โอเคครับ ไปที่ skill ที่สามนะทุกคน แต่ว่า skill ที่สามอ่ะ skill มันจะทับกับ skill แรกนะฮะ ไม่รู้ว่าทำไมมัน cooldown ทับกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่า skill ที่สามนะฮะ กดไปเลย เป็นไงครับ ปุ๊บ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นการล็อกปะเฮ้ยเหมือนจะติดเผาไหม้ได้นะทุกคนเมื่อกี้ อ่า เดี๋ยวดูใหม่แล้วกันนะครับ มาที่ skill ที่สองกันใหม่นะ เอ้ยไม่เอา เดี๋ยวผมไป skill ที่สี่กันก่อนเลยดีกว่านะ ไปกันแบบรวดเดียวแล้วค่อยวนกลับมานะ skill ที่สี่นะฮะ กดเลย อุ้ยบอลกินกิ <laughs> อู้อู้เป็นบอลกินกิสีส้มนะฮะทุกคน เออเดี๋ยวดูใหม่นะเฮ้ย cooldown เร็วมาก cooldown แปดวินะฮะทุกคน เออ แล้วก็กินจักระน้อยมากเลยนะ แปดพันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ skill ที่สี่นะ ปึ๊บบอลกินกิ โอ้ทำ damage แปดพันต่อฮิตนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยอะ cooldown โคตรเร็วอะมันเอาไว้สามารถแบบ spam skill ได้ แล้วก็น่าจะฟาร์มดีด้วยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวดูใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไป skill ที่ห้าก่อนเลยดีกว่านะ skill ที่ห้านะครับ ปุ๊บจะเป็นการกางดาบออกมานะ แล้วก็หมุนปุ๊บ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 ฟันศัตรูแบบนี้เลยนะทุกคน อ่ะ โอ้จีหอยครึ่งหลอดใจเกเร <laughs> ใช่ทุกคน คือว่า skill ดาบนะครับ มันก็จะหมุนหมุนนะ หมุนแล้วก็ปัดศัตรูออกไปจากตัวเราด้วยนะทุกคน เออ มันก็ดีอยู่นะ ผมคิดว่า skill เนี่ยเหมาะกับการฟาร์มมากกว่านะฮะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะฮะ skill สุดท้ายเป็นไง ปึ๊บ เฮ้ยทุกคน ดูดมันสั่งสาระเลย เฮ้ย แล้วก็ระเบิดด้วยนะฮะ อุ้ย ดูดิ <laughs> แตกครับ แตกเลย เฮ้ยทุกคน มันดูดมันสั่งสาระเลยนะครับ เฮ้ย โคตรโหดอ่ะ เฮ้ยทำไปเล่นไป เฮ้ยโหดแล้วเนี่ย แล้วก็มาวน skill กันใหม่นะครับ นี่คือ skill แรกนะทุกคน ปึ๊บ อ่า skill แรกจะติดช็อตนะฮะ ทำให้ศัตรูติด mini stun นะ แล้วก็ skill ที่สองครับ skill ที่สองปึ๊บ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 อู้ทุกคนดูดิ ทุกคนดู โอ้โห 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 damage สามพันห้ารัวๆนะฮะ คือมันจะปล่อยลูกบอลไปแบบรอบๆศัตรูแล้วมันก็จะทำการระเบิดระเบิดระเบิดนะ อ่า แล้วก็ skill ที่สามครับ skill Y กดเลย อู้ skill นี้จะเป็นการตรึงศัตรูแล้วก็ติดเผาไหม้ด้วยนะครับ อู้โคตรแรงอ่ะดูดิ <laughs> โอ้โห เขาว่าอะไรอ่ะ ไม่เล่นละ <laughs> โคตรโกงอ่ะเออ แล้วก็ skill ที่สี่นะทุกคน skill ที่สี่ครับ บอลกิงกิตูมโอ้คือทุกคนต้องเล็งดีๆนะ โอ้เลือดหายไปห้าหมื่น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน skill ที่สามมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวลองใหม่นะ skill ที่สามปึ๊บโอ้ทุกคนดู damage ติดเผาไหม้แล้วก็ติด stun ด้วยนะครับอุ้ยโคตรดีอ่ะ skill นี้ดี skill นี้ดี ผมเลือดสี่แสนเก้าหมื่นอ๋อ มาดูกันที่ skill ที่ห้ากันดีกว่านะทุกคน นี่ skill นี้นะครับ ฟาร์มดีมากอะเอาไว้หนีก็ได้นะ เออ เอาไว้แบบเวลาหนีอ่ะแล้วศัตรูนะครับเขาทำการประสานอินจะจะโจมตีเรานะ เราสามารถกด skill เนี่ยเพื่อสแปมแล้วก็วิ่งหนีทำจังหวะได้นะฮะ อ่า แล้วก็ skill สุดท้ายครับ skill สุดท้ายนี่เหมือนสั่งสาระเลยนะทุกคน ปุ๊บ ดูดขึ้นไปนะฮะ อ่า แล้วก็ระเบิดกลางอากาศนะทุกคนดูดิ โอ้ damage นี่หลายหมื่นนะผมบอกเลย หลายหมื่นมากอะ เนี่ยดูดิ <laughs> โอ้มันแรงจริงๆนะ แบบแรงมากอะเออ เนี่ยทุกคน skill มันมีประโยชน์หมดเลยนะ เนี่ย skill R แล้วก็ skill ที่สอง เนี่ย skill ที่สองฟาร์มดีนะทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้โห แรงเกิน มัน มัน มันเกินไปอะทุกคน มันเกินไปฮะ เนี่ยดูดิ ปึ๊บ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 โอ้โห เกินไป เกินไปจริงๆ <laughs> เฮ้ยทุกคนมันดูดศพด้วยอ่ะ เออ เฮ้ย อันนี้แรง อ๋อ โอ้โห เฮ้ยเนี่ยทุกคนดูครับ เห็นปะเห็นปะติดสถานะด้วย เฮ้ย โหดจัดเลย โหดจัดเลย ทุกคนฮะ ผมคิดว่า element อันเนี้ยมันเหมาะกับการฟาร์มมากกว่านะทุกคน คือว่ามันเอาไป พี วี พี ได้ครับ แต่ผมคิดว่าฟาร์มดีกว่า พี วี พี นะทุกคน ถ้าให้คะแนนอะในการอ่าเต็มห้านะ ผมให้ พี วี พี ห้า แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเริ่มมั่วละ ผมให้ฟาร์มห้า พี วี พี สี่ คะแนนนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ คือมันเป็นรองกันอยู่แค่ขั้นเดียวแหละ แต่ว่ามันฟาร์มดีกว่านะ ผมคิดว่าดูดิ อ่ะทุกคนลองดูนะครับ กดแบบไม่กี่ skill อะกด skill สองไปก่อนเลยนะ อ่า แล้วก็ตามด้วย skill ที่สามนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ <laughs> มันแบบมันฟาร์มง่ายอะเนี่ยดูดิ มันแบบมันมันกดมาเป็น combo ได้เลยอะทุกคน เห็นปะเห็นปะมันฟาร์มแบบ easy อะเออทุกคน มันแบบมัน easy อะครับ <laughs> เนี่ย อ่ะทุกคนดูดิ ตึม เนี่ย ทุกคนดูครับ มันแบบมันฟาร์มง่ายอ่ะ ง่ายแบบง่ายเลยอ่ะ เห็นปะแป๊บเดียวตายแล้วอ่ะ ถ้าเราวาง combo ทีดีนะฮะ ชุดเดียวยังไงก็แตกนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองวาง combo ใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง combo กันใหม่นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองปล่อย skill สอง สามนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill สุดท้ายนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ skill ที่สองปล่อยไปเลย อ่า แล้วก็ skill ตามด้วย skill ที่สามนะครับ โจมตีต่อเนื่องไปเลย อ่า แล้วก็ skill สุดท้ายยกขึ้นไป เอาเฮ้ย เดี๋ยวทุกคน มันอาจจะ bug นะฮะ มันเลยไม่ยก เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามี skill สำรองอยู่นะ ปุ๊บ อ่า skill F ไปนะฮะ ตามด้วย skill G ลงมานะครับ แล้วก็ใช้ดาบฟันต่อเลยนะ แล้วก็ skill มันจะ cooldown พอดีอ่ะ เออ ทุกคน มันแบบ มัน มันสามารถกดได้เรื่อยๆเลยนะครับ combo เนี่ย skill F อะ skill F มันจะเป็น skill ที่สแปมแล้วก็ cooldown ได้ไวนะ มันเลยได้เปรียบนะทุกคน อ่า อันนี้คือผมแบบลองเอามาฟาร์มคร่าวๆนะทุกคน มันก็เลยแบบดูดูง่อยๆนะ แต่ถ้าเรียงดีๆอ่ะมันโหดนะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะฮะ คือมันเอาไว้ฟาร์มได้ พี วี พี ก็ได้นะ อ่า ถ้าที่ผมแนะนำนะครับ แล้วแต่ อ่า ความคิดของแต่ละคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น combo หรืออะไรประมาณนี้นะ โอเคฮะทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ